สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้เรากำลังเดินทาง ไปไหนคะน้องพิมพ์
ไปเที่ย
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ว ไปเที่ยวบ้านตา
ตอนนี้น้องพิมพ์กำลังเดินทางไปที่ยโสธรนะคะ วันนี้หนูกลับกับใครบ้างคะ
กลับกับพ่อกับแม่
และใครเป็นคนขับรถคะ
พ่อ
และใครเป็นคนนั่ง
แม่
แล้วหนูเป็นอะไร
หนูเป็นคนเล่น
ใครเป็นลิง
คุณพ่อ
เรากำลังเดินทางไปที่ยโสธร ตอนนี้ยังไม่ออกจากชลบุรีนะคะ
เออให้จนมืดก่อน
ถึงบ้านก็น่าจะมืดมืด
อ๋อ
รถติดไหมลูก รถติดไหมคะ
อ๋อยังติดค่ะ
รถทำไมถึงติดอ่ะ
ก็มันติดแต่ก็รถเยอะ
อุมมะ
อ้าว อ้าวคุณพ่อ
เอ้าอุมมะหรือยัง
อุมะ
ชะอะอะอุมมะ
อาอุมะ
ทำไมหนูหน้าดำตีโอ้ยสิบ่ดำอันใดจะคลองตัวดำเนาะ
ทำไมหนูตัวดำล่ะ
ชอบเล่นตากแดดอะ
ใช่หนูชอบปั่นจักรยานตากแดดอะแม่บอกก็ไม่ยอมฟังก็ดำมาดิดูดิ ดูหน้าแม่ขาวหน้าลูกดำนั่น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 
หน้าถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะหน้าขาว
อ้าวใกล้ๆมันจะหน้าขาวแล้วกัน
ถ้าอยู่ตรงตรงดำอ่ะ มันจะไม่สวยฮิฮิ